โอ้วันนี้แดดร้อนครับ ก็วันนี้จะมาสอบ เอ่อตอบคำถามนะครับ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า เปลี่ยนเฟืองท้ายทำไม โอ้เครื่องมันเล็กครับ เครื่องเป็นแบบ มันเฟืองเดิมของมันอะ แรงบิดในรอบต่ำมันเยอะเกินไป เครื่องมันโหลดโหลดต่ำเกินไป โอ้โห ขับยากมากนะครับ ที่ผมลงคลิปบ่อยๆเพราะว่า มันมีผลดีครับ ใครเปลี่ยนเฟืองไปแล้วเนี่ย ขับสบาย ลื่นไหล รถลอย เครื่องนี้ไม่มีโหลดลงเลยนะ คือแตะมาแตะมาเลยนะ ปื๊ดปื๊ดเลยนะ พอได้รอบมันอะ เปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย พอได้รอบมันเนี่ย ไม่ต้องแตะคันเร่งเลย แตะไปนิดเดียว รถไหลไม่มีโหลดเลยนะครับ รถรถนี่ไหลปุ๊บปุ๊บพร้อมจะที่จะไปอย่างเดียวเลย เจอเนินเจอชัน ถ้าเฟืองท้ายเดิมๆทางเรียบได้อยู่ครับ แต่ถ้าไปเจอแถวพวก ขอนแก่นทางไปขอนแก่นอุดรอะไรพวกเนี้ยโอ้โห ชันอย่างเดียวเลย เอาเรื่องนะครับ กินด้วยนะครับเฟืองเดิมอ่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย มันได้รอบมัน เครื่องมันเล็ก <coughs> เครื่องมันเล็กมันต้องใช้รอบ แรงบิดมันน้อยนะครับ เครื่องแรงบิดน้อยมาก ถ้าไล่เฟืองแล้วเนี่ย มีผลดีมากครับ มีผลดีคือประหยัดแน่นอน ประหยัดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเลย คือรถลอยแล้วคือ ปึ้งไปคือแบบไม่ต้องไปกดคันเร่งเลย แตะไปนิดเดียว นะครับ ปกติรอบ สองพัน มันร้อยยี่ ปกติรอบ สองพัน มันร้อยยี่นะครับ เนี่ยรอบ สองพัน เลยโอ้โหโคตรต่ำอ่ะ เลและเครื่องเล็กๆอ่ะคิดดูรอบ สองพัน ร้อยยี่ ต่ำมาก <coughs> เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยรอบ สองพันหนึ่ง รอบ สองพันหนึ่งร้อยยี่ นะครับ นิดหน่อยนิดแล้วลง รอบ สองพันหนึ่ง รอบ สองพันสองร้อยยี่ ไหลๆเลยครับ ต่ออย่างต่อเนื่อง ไม่มีโหลด ของเดิมมันเนี่ย เวลาเจอเนินเจอชันเนี่ย ไปทางขอนแก่นโคราชเจอลมเจออะไรพวกเนี้ย ฝนตกเนี้ย เครื่องมันโหลด แต่นี้ ที่ตามมากดคันเร่งเยอะครับ ต้องกดคันเร่งเพราะว่าเครื่องมันโหลดลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มันไม่มีแรงบิดในรอบต่ำ มันจะไม่มีแรงบิดในรอบพวก สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม เนี่ย ขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ย เยอะ นะครับ <coughs> ถ้าว่า เฟืองมันรอบมันต่ำไปมันก็ ต้องกดคันเร่งไปหาจุ่ม จุ่มเยอะครับ กดเยอะ นะครับ กดเยอะ ท่านใดที่ว่ามีปัญหา ก็สอบถามมาได้ครับ ติดต่อมาได้ ก็เปลี่ยนเฟืองท้ายราคาไม่แพงครับ จบทุกคันนะครับ รถเดิมรถใส่เทอร์โบมา ไอ้ยิ่งใส่เทอร์โบมานี่ยิ่งไปใหญ่เลย ต้องทำเครื่องเยอะ ถ้าไม่ไล่เฟืองขับไม่ได้นะครับ มันเป็นรถใช้รอบ ปกติรถ รอบ แรงบิดมันอยู่ เอประมาณเนี้ยพันแปดพันเก้านี่แหละ แต่สามพันมันอยู่นี่ แรงบิดตั้งแต่เนี้ย ตั้งแต่ สี่ร้อยนิวตันอยู่ประมาณเนี้ยแรงบิดตั้งแต่เนี้ยมาถึงนี่ หนึ่งจุดเก้า แรงบิดพันแปดตรงนี้คิดดูขับยากไหมขับยากครับ ขับยากมาก ถ้าไปเปลี่ยนโบมานี่ยิ่งรอรอบเลย ต้องใช้เฟืองท้ายเข้าหาถึง จะขับได้ขับมันเลยแหละครับสนุกแตะเป็นม้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ความจำเป็นของมันจำเป็นมากนะครับเฟืองท้าย หนึ่งจุดเก้า เนี่ยสเตอร์หลัง <laughs> เหมือนมอไซค์เวฟร้อย ใส่สเตอร์เล็ก ไปไม่เป็นเลย ใส่ส <coughs> ถ้าใส่สเตอร์ให้มันไล่รอบมันก็ปืดปืดปืดไปเลยครับขับมันขับสนุก และที่สำคัญเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกดคันเร่งเลยนะครับ กดไปนิดเดียวคือ มาเลยนะครับบูท บูทติดไว บูทปื๊ดแล้วก็ อัดไม่นานปกติบูทอัดโคตรนานของเดิมมันอะเฟืองท้ายเดิมอะปื๊ดสามสิบคือ กว่ารถจะเบามันก็กว่าจะลงแต่ว่าเปลี่ยนเฟืองท้ายปื๊ดเบาปุ๊บมันก็ลงละ เทอร์โบก็ทำงานน้อยลงนะครับประมาณนี้ สรุปแล้วก็ประมาณนี้นะครับเครื่องมันเล็กแรงบิดมันน้อย เครื่องมันหารอบไม่เจอ ต้องเปลี่ยนครับต้องมาเปลี่ยนเลยนะครับจำเป็นมากลองไปขับดูครับสนุก ครับสนุกขับมันประหยัดน้ำมัน ขึ้นเขา รอบไม่มีตกนะครับเปลี่ยนโบ remap มาครับมาเปลี่ยนเฟืองท้ายได้ ท้ายเดินพายุแน่นอนนะครับ <coughs> กดนี่ปื๊ดเลย มันได้รอบมาเหมือนรอบ วีเทค เลยปื๊ดก็คือมาเลย นะครับขับมัน นะครับประมาณนี้ ก็มาตอบคำถาม ก็สนใจก็โทรมาหาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งคลิปเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ หน้า YouTube นะครับ ก็ประมาณนี้